พวกพี่ๆรู้ยังอันนี้ความลับเลยนะประเทศไทยอ่ะจะมีสแกมเมอร์เป็นของตัวเองแล้วใครที่กำลังว่ารัฐบาลชุดนี้อยู่ช่วยถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เลยนะเพราะตอนนี้ประเทศไทยกำลังถูกประโคมข่าวมีชื่อเสียงเป็นข่าวไปหลายประเทศเลยเขาบอกว่าประเทศเราอะน่าจะมีคนที่เป็นส่วนเกี่ยวข้องกับพวกสแกมเมอร์ที่อยู่เขมรเป็นไงล่ะสร้างชื่อเสียงสง่ามหน้าเชียก็ในขณะที่จีนสหรัฐเกาหลีแม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านที่ติดกับเขมรเขากำลังขับไล่สแกมเมอร์และเขาก็ปราบปรามและทำกันอย่างจริงจังจนพวกสแกมเมอร์ต้องหนีหัวซุกหัวซุนมาที่ประเทศไทยแล้วจนต่างชาตินานาชาติเขาก็เลยมาจับตามองที่ประเทศไทยว่าประเทศไทยอาจจะมีจุดที่รวบรวมสแกมเมอร์อยู่ในระหว่างที่เขาปราบปรามสแกมเมอร์ส่วนประเทศไทยกำลังชวนประเทศสแกมเมอร์มาเจรจาเพื่อสันติวิธีเจริญและเจรจาเป็นร้อยรอบไม่เคยเห็นไอ้ฮุนเซนกับไอ้ฮุนมาเน็ตทำได้เหมือนที่ปากพูดหรือเซ็นสัญญาไว้สักรอบแต่ประเทศไทยก็จะเจรจาแม่งอยู่นั่นนะก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่ชวนเจรจาเนี่ยผลประโยชน์ไม่ลงตัวหรือนายทุนไม่เห็นด้วยทุกวันนี้ยังหาทางลงไม่ได้เลยล่าสุดพอเจรจาไปอยู่ดีๆก็ไปเอาแผ่นดินให้เขาซะงั้นนะปักหมุดเขตแดนชั่วคราวอ้าวเฮ้ยพ่อร5เขาปักไว้หมุดเริ่มชัดเจนซะขนาดนั้นมึงจะให้เขมรปักหมุดเขตแดนชั่วคราวถ้ามึงไปตกลงกันแบบนี้นะร้อยทั้งร้อยเลยคาสิโนที่ลุกล้ำมาแผ่นดินบ้านเราเนี่ยไม่ได้โดนทุบทิ้งหรอกก็เพราะรัฐบาลเป็นซะแบบเนี้ยผู้นำเราเป็นซะแบบเนี้ยต่างชาติเขาถึงได้จับตามองเราไงว่าเรามี something อะไรเกี่ยวกับไอ้เขมรหรือไอ้พวกสแกมเมอร์หรือเปล่าเพราะมึงไม่ชัดเจนอยู่แบบเนี้ยนี่มาเลเซียเขาชัดเจนแล้วตั้งกำแพงระหว่างไทยกับมาเลแล้วบ้านเรายังจะเจรจากับไอ้เขมรอยู่เลยงบแต่ละหน่วยงานมีเป็นหมื่นล้านแสนล้านแต่สร้างกำแพงกันไม่ได้พอสถาบันเป็นแกนนำชวนประชาชนบริจาคเพื่อสร้างกำแพงพอได้งบประมาณมาไอ้พวกมีตำแหน่งอย่างรัฐบาลแม่งก็ไม่ทำนี่ตกลงพวกมึงกำลังรักษาอธิปไตยหรือว่ารักษาผลประโยชน์กันแน่วะเนี่ยทั้งรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านทั้งสสสวสวทะเลาะกันเองอยู่ในสภานะสามัคคีกันก่อนไม่ได้ไงวะเฮ้ยหรือว่าแบบนี้วะเราเคยเลือกสสเข้าไปเนี่ยแต่มันทำไม่ได้เหมือนที่ปากพูดเอาคะแนนเสียงคืนได้ปะวะเหมือนประเด็นที่เอาเงินมูลนิธิคืนนะอันนี้น่าจะทำได้นะเว้ยและผู้ใหญ่คนไหนวะที่ลั่นวาจาออกมาบอกว่าถ้าเจรจาครั้งนี้ไม่สำเร็จอ่ะก็จะไม่เจรจาแล้วเปลืองภาษีเปล่าๆใช่ครับเปลืองภาษีจะประชุม JB ทรง JBC กับเขมรให้มันเปลืองภาษีเพื่ออะไรมันไม่ได้เปลืองภาษีแค่นั้นนะหมายถึงตัวท่านเองอ่ะก็เปลืองภาษีประชาชนคนไทยเหมือนกันพูดอีกอย่างทำอีกอย่างพูดเหมือนจะดูดีที่ไหนได้ประชุมมายอมแม่งทุกอย่างมันเป็นญาติพวกท่านๆกันเหรอวะไอ้เงินที่ไปจัดการประชุม JBC ว่าเปลืองภาษีแล้วไอ้เงินที่ไปเป็นเงินเดือนให้พวกท่านๆน่ะนั่นแหละตัวเปลืองภาษีเลยเพราะพวกท่านไม่มีประโยชน์อะไรเลยประชุมทีไรเสียเปรียบแม่งทุกทีไม่รู้จะยอมอะไรนักหนาผมจะบอกอะไรให้นะต้องไปคิดถึงมิตรสัมพันธ์กับเขมรหรอกแค่คิดจะประชุมเจรจากับมันเนี่ยก็เหมือนเมื่อขายไปครึ่งตัวแล้วถามหน่อยว่าเพื่อนบ้านแบบนี้มึงจะคบหาเพื่ออะไรวะอยากจะเจรจามิตรสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเนี่ยพวกมึงอะข้ามไปอยู่เขมรเลยง่ายกว่าเพราะคนไทยส่วนใหญ่อะเขาต้องการกำแพงกำแพงตรงนั้นต้องอยู่ที่หมุดขององค์พ่อร5ด้วยกรรมสิทธิ์ที่บรรพบุรุษเราแสดงความชัดเจนว่าตรงนั้นเป็นแผ่นดินไทยนี่คนไทยเขาต้องการแบบนี้เพราะถ้าพวกท่านไม่มีความสามารถและไม่เด็ดขาดในการรักษาอธิปไตยไทยพวกท่านก็อย่าอยู่ให้เปลืองภาษีเลยครับออกไปกันซะเถอะเพราะภาษีประชาชนเขายอมเสียเพื่อเอามาพัฒนาประเทศและเป็นเงินเดือนให้กับพวกท่านพวกท่านทั้งหลายก็ควรมีจรรยาบรรณหน่อยในการรักษาประเทศตัวเองอะ
ไปท้ากินฉี่กับพี่สนธิ แต่ แทนที่ กันจอมพลัง เขามานั่งโต๊ะแถลงอธิบายทุกเรื่อง และเขาเอาเอกสารมากองไว้ ตรงหน้าของเขาว่าใครอยากจะตรวจสอบใครอยากจะดูเอกสารก็ดูได้เลย ไม่ต้องห่วงอะไร เขาเปิดให้ดูได้เลย เอ้ยใครวะเนี่ย รำคาญมากเนี่ยเฮียเนี่ย รำคาญอ่ะ เขาบอกให้เข้ามาดูได้เลย แต่ ผมไม่เข้าใจ คือผมอะแค่อยากจะ ฝากบอกพี่ณวัฒน์ว่าพี่ ตอนเวลาพี่ณวัฒน์จะไปถามหรือตั้งคำถามกับใคร พี่ณวัฒน์ต้องให้โอกาสเขาชี้แจง ต้องให้โอกาสเขาพูด สมมติพี่ณวัฒน์จะถาม คนทำคุกกี้นี้ เฮ้ยมึงทำคุกกี้นี้ยังไง คนทำคุกกี้เขาจะบอกพี่ว่าอะไรอ๋อเอาแป้งใส่เข้าไปในเตาอบทำคุกกี้ออกมาเลยไม่ใช่ครับ บางคนเขาก็จะอธิบายโดยละเอียดว่า มีอะไร ที่ต้องใส่เข้าไปบ้าง เหตุผลที่คุกกี้เนี้ยออกมาแบบเนี้ย หรือจากการสร้างคุกกี้ช็อกโกแลตเนี่ยมันจะเป็นยังไง เขาก็จะอธิบายด้วยเหตุผลนะพี่ณวัฒน์ นะ พี่ณวัฒน์บริจาคไป 50,000 แล้ว ไม่ใช่5 ล้านถูกไหม 50,000 ใช่ไหมผมพูดถูกไหมพี่ณวัฒน์บริจาคไป 50,000 เนาะ แล้ว อีก เรื่องหนึ่งตอนเวลาไอ้น้องอีฟจะอธิบาย หรือจะให้ฟังเหตุผลเขา พี่ณวัฒน์ก็ไปขัด พี่ณวัฒน์วันนี้ผมเห็นว่าพี่ณวัฒน์ทำตัวเหมือนพี่ณวัฒน์ยืนอยู่ในชั้นศาล อยู่หน้าบัลลังก์ศาลอยู่ทำหน้าที่อย่างมันทนายอยู่ มันทนายโจทย์ จะถาม ใช่หรือไม่ใช่ ไอคนที่รายการน่ะ อนุทินอะไรสักอย่างอะไรในรายการอะไรสักอย่างเนี่ยเขาจะชอบใช้คำว่าใช่หรือไม่ใช่ คดีแตงโมเนี่ยเขาเชิญผมเข้ารายการผมไม่เข้าเลยผมบอกผมไม่เอารายการเนี้ยผมไม่เข้า เขาก็ถามว่าเพราะอะไรผมบอกว่าพิธีกรอ่ะคุยไม่รู้เรื่อง เอ้าคุยไม่รู้เรื่องยังไงครับ คือผมอ่ะเขาถามคำถามและผมก็ต้องอธิบายถ้าเขาจะ ใช่หรือไม่ใช่คือมันไม่ใช่มึงฟังกูก่อนสิ มึงต้องให้กูอธิบายก่อนมึงจะใช้คำว่าใช่หรือไม่ใช่มันไม่ได้ มึงจัดรายการอยู่พอมึงจัดรายการอยู่มึงต้องให้แขกเขาอธิบาย เหตุผลของเขา มึงจะจี้ตรงใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่ได้ ถูกไหมครับ ก็วันนี้หงุดหงิดกับพี่ณวัฒน์นิดนึงว่าพี่ณวัฒน์ ช่วย โรใจเย็นให้เขาอธิบาย คำตอบอาจจะของอีฟเนี่ยคำตอบอาจจะไม่ใช่ ตามที่พี่ต้องการ แต่คือเขาอาจจะพี่ณวัฒน์เขาอาจจะ กำลังจะไล่มาตรง ที่พี่ต้องการอยู่แต่แค่เขาไม่ถนัด หรือเขาไม่เก่ง ในทางที่ต้องแบบพูดจบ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  อาจจะ เหตุผลหนึ่งก็คือเขาอาจจะให้กันจอมพลังต้องออกหน้าออกสื่อ แต่ถ้า เอาเป็นคำๆครับผมก็พร้อมๆนั่นแหละผมก็แบบเอ้ยเหมือนกูดูหนังละครสั้นน่ะ ใครดูไหมในเฟซอะหนังละครสั้นน่ะ สุดท้าย มีผู้หญิงออกมาจริงๆแล้วกูคือประธานบริษัทอันนี้คือมันหนังละครสั้นนั่นแหละ ไม่ คุยกับพี่ณวัฒน์โดยตรงเนี่ยผมก็คุยได้ แต่แค่ จะฝาก ตรงนี้ ถึงพี่ณวัฒน์ก็ได้ ว่าพี่ คราวหน้าเนี่ย พี่จะ ตั้งคำถามกับใคร พี่ให้โอกาสเขาอธิบาย ให้เขาพูด ถ้าพี่ตั้งคำถามแล้วแต่พี่ไม่ให้โอกาสเขาพูดเนี่ยหรืออธิบายเนี่ยแต่พี่ต้องการแบบ คำตอบแค่นี้ มันบางทีมันไม่ได้ครับ เขาต้อง ไล่กลับมาตรงนั้นน่ะ ถึงเขาจะอธิบายให้พี่ฟังได้ และอีกเรื่องหนึ่ง การทวงเงิน บริจาค ตรงกลางสื่อแบบนี้ คือ โดยส่วนตัวผมอะ ผมไม่รู้ของคนอื่นนะ โดยส่วนตัวผมอะมองว่า มันไร้ค่าเลย จริงๆไอ้เงิน 50,000 ที่พี่ไปบริจาคให้เนี่ย มันกลายเป็นเงินที่ไร้ค่า เป็นเงินที่ไร้ค่าครับ เพราะว่า พี่ณวัฒน์บอกพี่ณวัฒน์บริจาคไป เพราะเห็นกันจอมพลัง แต่จริงๆ เขาก็เป็น คนที่รับ หน้าสื่อตลอดนะ แค่เห็นว่า อีฟเป็นประธาน หรือ ธรรมนัส มูลนิธิธรรมนัส เป็นผู้รับผลประโยชน์ เงินที่เราบริจาคไป คือมันเท่ากับถูกหลอกมันไม่ใช่ครับ คือกันจอมพลัง เขายังทำหน้าที่ของตัวเองอยู่ มันเป็นประธานคนหนึ่งอยู่ และเป็นชื่อก็ชื่อเขาอยู่ แต่ ตอนที่เขาอธิบายนะว่ามัน ตอนเขาสร้างมูลนิธิขึ้นมาเขาไม่ได้ใส่ใจอะไรมากเพราะว่า คนเขาไว้ใจกันนะ อย่างเช่นผมอะมีบริษัท ตอนนี้ผมเปิดบริษัท3บริษัท ร้านอาหาร2แล้วก็บริษัทที่3ก็คือรถกันกระสุน ผมเปิด3บริษัท และผมเปิดอีกบริษัทหนึ่ง ในนามชื่อหลานผม แต่ที่บริษัทที่ผมเปิดชื่อในร้านในนามของหลานอะ มันเสือกรายได้เยอะกว่า และทุกครั้งที่ผมต้องเขียนเช็คหรือผมต้องออกเงินให้ใครหรือจ่ายเงินให้พนักงานเนี่ย ผมต้องใช้ชื่อตัวเอง เป็นเช็คของตัวเอง เอาใคร แต่บริษัทเนี้ย คือเรา บริจาคเงินไปเนี่ย เรามองที่เจตนาเรา ว่าเจตนาเราอ่ะคืออะไร ช่วยเหลือประชาชน หนึ่งนะ ขอบคุณครับสำหรับแชร์นะครับขอบคุณสำหรับรีโพสต์นะครับ ชื่อเป็นภาษาไทยผมอ่านไม่ออกแต่ว่า ธงชาติญี่ปุ่นขอบคุณครับ คือ ผมมองว่าคือการ ขอบคุณครับ ผมมองว่าการเอา เงินของตัวเองอ่ะ 50,000 บาทเนี่ยไปให้บริจาคให้เขาเนี่ย คือพี่หนุ่ม แกพูด แต่แกบอกว่าแกอยากให้กันจอมพลังออกมาชี้แจงว่าเงิน อยู่ไหนเงิน ได้ใช้ถูก ต้องมาถูกต้องไหม แกไม่ได้บอกว่าแกขอเงินคืนนะ แกไม่ได้พูดนะพี่หนุ่มแกไม่ได้พูดนะ ผมคุยกับพี่หนุ่มเมื่อวานเมื่อกี้ก็คุย กับพี่หนุ่มเมื่อวาน พี่หนุ่มก็บอกคำเดียวกับ ที่เขาออกพูดในรายการเขาบอกกับพี่อ่ะ บางพี่ไม่ได้สนใจหรอก พี่บริจาคไปและพี่ดูที่เจตนา และพี่บริจาคไปเนี่ย พี่ไม่ได้สนใจเงิน แต่พี่แค่สนใจว่าคือ มันเกิดขึ้นมาแบบนี้ ไม่ใช่ว่าพี่ไม่ได้ไว้ใจ พี่หนุ่มไม่ใช่ว่าพี่หนุ่มไม่ได้ไว้ใจกันจอมพลังนะอันนี้ผมพูดเองนะพี่หนุ่มไม่ได้พูดแบบนี้นะ แต่คือไม่ใช่ว่าพี่หนุ่มเขาไม่ได้ไว้ใจกันจอมพลังนะที่เขาออกมาพูดในสื่อแต่เขาอยากเพื่อทำให้ทุกคนสบายใจ และเขาก็ออกมาพูดประกาศ ว่าพรุ่งนี้กันจอมพลัง จะไป แถลงเนี่ย ไม่ต้องมาในรายการโหนกระแสให้ไปตั้งเวทีแถลงเลย จะได้ทุกคนมีคำถามก็ถามได้เลย ก็มีคนที่มาถามมีบางคนที่เสียมารยาทก็มีคนมาถาม อาจจะเข้ามาในรายการโหนกระแสอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้กาโลเตนะแต่ละคน แต่คือเงินที่เราบริจาคไปเนี่ยเราก็ดูบริจาคไปเนี่ยเราก็ดูที่เจตนา ว่าเจตนาเราคืออะไรเจตนาก็คือ1เป็นกันจอมพลังอันที่2ก็คือ เราบริจาค ช่วยเหลือประชาชนพี่น้องคนไทย โอเค แล้วผมถามพี่ณวัฒน์ที่ไปทวงเงิน และพี่ณวัฒน์บอกว่ามีหลายมันมีข้อความมาเป็นร้อยข้อความเนี่ยทวงเงินคืนเนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีหรอก แต่คือ ผมถามพี่ณวัฒน์ ว่าพี่ให้เงินไปอ่ะ กับ มูลนิธิของกันจอมพลังสำหรับผมก็จะเรียกมูลนิธิของเขานั่นแหละ ก็คือเขาเป็นคนออกหน้าออกตา เกิดอะไรขึ้นใครถูก ฟ้องใครถูกดำเนินคดีกันจอมพลังครับไม่ใช่ประธานตัวจริงนะ กันจอมพลังเพราะ คุณเชื่อถือเขา ก็ให้เงินบริจาคไปมองตรงนี้นะ ถ้าพี่ณวัฒน์มองว่ากันจอมพลังกับพี่ณวัฒน์ เป็นเพื่อนกันและพี่ณวัฒน์ให้ด้วยเพราะกันจอมพลังเนี่ย และกันจอมพลัง เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย และเงินก็ไปถูกที่ถูกทาง จบไม่ต้องห่วง อย่างเช่นเนี่ยผม อาจจะบริจาคนะแต่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบ หลังๆอะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอดีตนะเมื่อ 6-7 ปีอันนั้นอะสมัยเด็กๆเราความคิดเราแบบมันวัยรุ่น เอาปัจจุบัน ผมอะอาจจะบริจาค มากกว่าพี่ณวัฒน์อีก คนที่รู้คุณหมอ เขารู้นิสัยผม ผมอาจจะบริจาคไปมากกว่าพี่ณวัฒน์อีก3 เท่า 4 เท่าก็ได้ ไปดูเฟซผม มีที่ไหน ที่ผมทวงเงิน จากใครมีไหมครับไม่มี ผมมีแต่ให้กำลังใจเพราะผมรู้ เพราะว่า มูลนิธิต่างๆที่ประเทศอเมริกาก็มีครับ แล้วคนที่อยู่เบื้องหลังมูลนิธิใหญ่ๆเนี่ย ก็มักจะเป็นนักการเมือง เพราะคนที่บริหารมูลนิธิอยู่ เขาไม่ได้แข็งแรงพอที่จะไปสู้กับอำนาจทั้งตำรวจ ทั้งทหารทั้ง นักการเมืองคนอื่นได้ เพราะเขาต้องพึ่งบารมีนักการเมืองคนอื่น สมมติ เขาไม่รู้จักไม่มีเส้นไม่มีสาย และเขาจะไปทำช่วยเหลือประชาชนได้ไงครับเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือประชาชนต้องมีคนอย่าง ธรรมนัส คนอนุทินผมไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่คนอย่างแบบเนี้ย ต้องอยู่เบื้องหลังคอยแบ็คให้ ถึงเขาจะไปช่วยเหลือได้ไม่งั้นเขาจะไปช่วยประชาชนได้ โดยตัวลำพังอ่ะมันไม่ได้ มันไม่ได้ คนธรรมนัส เขาเคยขายยา เป็นคนไม่ดี ดูตอนนี้สิครับ นักการเมืองไทยเนี่ย ตีกันไปตีกันมา วุนเซนเนี่ย นายกคัมโบเดียเนี่ย มันก็ขำเอา มันก็ขำเอา และผมบอกเลยนะ โดยประสบการณ์ส่วนตัวแล้วหลักฐานที่ผมมี เกี่ยวกับคนธรรมนัส เกี่ยวกับกันจอมพลัง ไปถาม CSI เลยใครรู้จักเพจ CSI เลยไปถามเขาเลย เพิ่งคุยกับเขาวันนี้ เพิ่งคุยกับเขาวันนี้ ผมคุยกับเขาอะ ผมกับเขาขำว่า ข้อมูลของเราเขาเอาไปเปิดทำเป็นประเด็นใหญ่ ไอ้พวกนี้ สมมติมีข้อมูลเท่าที่เรายังมีอยู่ ไม่เอาเขาตายเลยแล้วไง เท่าที่ผมมีข้อมูลนะ อีกเรื่องนึงผมบอกทุกคน ของคนธรรมนัสเนี่ย ของ รองนายกธรรมนัส รายได้ของเขาไม่ได้มาจากสแกมเมอร์ครับเขาไม่ได้ยุ่งเรื่องสแกมเมอร์ มาจากขายหวยลอตเตอรี่ ขายลอตเตอรี่นั่นแหละ เงินเขามาจากตรงนั้น และเป็น นักการเมืองคนเดียว ที่ผมเท่าที่ผมรู้ จ่ายเงินเยอะ จ่ายเงินเยอะพอสมควรเป็นนักการเมืองคนเดียวที่จ่ายเงินเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้น